สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผมนะ sukieman นะครับ ก็วันนี้นะครับเราจะเปิดกาชากันนะฮะสำหรับเกม Ghost Soul M นั่นเองนะครับ ก็มาดูกันนะครับว่าผมเนี่ยจะเปิดแล้วเกลือไหมนะครับในสำหรับการกาชาครั้งนี้นะครับ แต่ว่า ไอ ดี เนี้ยไม่ใช่ ไอ ดี ผมนะ เดี๋ยวไปดูกันครับว่าเกลือหรือไม่เกลือนะครับ Pay to Win Top Up บริการเติมเกม ราคาถูกสะดวก ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ที่สำคัญปลอดภัยแน่นอนครับ สามารถกดลิงก์ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ใช้บริการแล้วนะครับ อย่าลืมกดใช้โค้ดด้วยนะครับ เอส เค เอ็ม หนึ่ง เพื่อเป็นการสนับสนุนช่อง sukieman นะครับ ฝากด้วยนะครับ Pay to Win Top Up ครับ ถ้ากำลังมองหานะครับตัวของ Cloud นะครับ เอาไว้เปิดบอทฟาร์มนะครับ auto ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ แนะนำตัวนี้เลยครับ LD Cloud นั่นเองครับ LD Cloud นะครับคือ Cloud ที่เอาไว้ปล่อยบอทใครที่เล่นเกม auto นะครับเปิดบอทเนี่ยต้องเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ สามารถเปิด run ได้ผ่าน LD Cloud ได้เลยครับ run ผ่านเว็บไซต์ได้เลยนะครับ หรือว่าใครจะลงผ่าน พี ซี Client ก็สามารถทำได้นะครับ แล้วก็นะครับหนึ่ง Cloud เนี่ยสามารถ run ได้หลายจอมากเลยนะครับ ราคาเริ่มต้นเนี่ยต่อวันถูกมากๆเลยนะครับ ระบบ network เนี่ยเสถียรแน่นอนครับ ไม่มี lag แน่นอนนะครับ ก็ต้องคราวนี้เลยครับ LD Cloud นะครับ ทดลองใช้ฟรีนะครับ สอง ชั่วโมง กดลิงก์ที่ใต้นี้ได้เลยนะครับ LD Cloud Phone ครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ มานะครับ เราจะมาเปิดกัน สองร้อย โลนะครับบอส ไม่มีการันตีด้วยนะครับ สองร้อย โลเนาะ กระต่ายมีอยู่ สิบเจ็ด ใบเนาะ แล้วก็งูนะครับ สาม ใบนะครับ แต่ว่าขอแค่กระต่ายตัวเดียว อันนี้คือคาดหวังสุดแล้วไปเราไปครับ เริ่มที่โลแรกครับ ฮึบ หนึ่งตัวก่อน เอากระต่ายครับ ไม่เอางู เฮ้ย ม่วงมาแล้วหนึ่ง ดาบวิญญาณมานะครับ ถือว่าเปิดได้ดี เปิดได้ดี ล้างอาถรรพ์ตัวผมหน่อยเว้ย ไอ้เหี้ย สี่ร้อย โลไม่ออกเลยอ่ะ เขาอยากได้กระต่าย เขาอยากได้เอาไปเลี้ยง เฮ้ย
Nope.
โอ้ย สองม่วง ยัง ยัง ยังแข็ง ใครเขาให้ผมเปิดบอส มันก็ต้องได้แล้วปะ ยังไม่มา โลแรก เปิดด้วยดีนะครับ ยังดี ม่วงสองตัว ฝากเปิดถูกคนซะด้วย ชิบหายละ <laughs> เออ ครับ
ไม่ได้แดกกูหรอก
ห้าแดง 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 ลูกไฟแดงแดง ห้าอัน ห้าแดง ห้าฟ้า ด่าเกมแน่นอน ห้าแดง ห้าฟ้า คือผมด่าเกมแน่นอน หกแดงฟ้าก็เจอมาแล้ว ซ้ำมันซ้ำแผลวะแชท กระต่ายห้าตัวเว้ย ขออย่างน้อยหนึ่งตัว กดทีเดียวเลย กระต่ายหนึ่งตัว ม่วงสามตัว เกมดีๆสตรีมเมอร์มือม่วง ไปครับ โลที่เท่าไหร่ละสี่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 โลที่สี่ครับ โลที่สี่ น้ำตาซึม โลที่ห้า Ghost Soul M ปรสิต Ghost Soul M ปรสิต คลิปนี้สี่สิบโลห้าสี่สิบโลละห้าสิบโล ออกฟ้าล้วนไปสองรอบ Ghost Soul M Ghost Soul M ไอ้ กัปปะเอ้ยไอ้พังพรมาสักตัวเถอะขอละล้างอาถรรพ์ตัวเองหน่อย สิบสี่โลนี้ถ้าไม่ออก stream ดับแน่นอนแล้วคือเป็น ไอ ดี คนอื่นไงไม่ใช่ ไอ ดี ผมไง ขอแสงทองหน่อยเว้ยไม่เคยเห็นเลย หุ่นฟางพยาบาทตอนนี้ไม่ใช่หุ่นฟางหรอกพยาบาท เปิดตรงตาเปิดตรงตามันเปิดตรงตามัน หมับเข้าให้ ม่วง ห้าร้อยโลไม่ออกเลยนี่คือจบแล้วนะเกมบอสลับครับสกมพยาบาท ไปกันต่อ ทองทีเถอะ มันจะไม่มีไม่ได้นะเว้ยห้าร้อยโลเนี่ย โอ้โหปีศาจ ตาน้ำแข็ง ที่ผ่านละเสียวแล้วเนี่ย คือไม่ออกคือ โอ้ไอ ไอ เอ้ย ทีม King of Purple จริงๆว่ะไม่เคยได้ทองเลยว่ะ ไอ สักตัวเหรอเว้ยสีแดงขอละสีแดงตัวเดียวกระต่ายขอกระต่ายทองบอสกระต่ายโหด โหดให้ดูหน่อยห้าร้อยโลจะไม่ออกเลยเป็นไปไม่ได้ สีทอง เป็นไป ไม่ได้ เป็นไปไม่ได้ ที่จะไม่ออกบอสเลยสักตัวหนึ่ง เป็นไป ไม่ได้ เป็นไปไม่ได้จริงๆ จากม่วงตลอดเวลาไม่ได้ อุ้ยเครียดว่ะไม่เคยเปิดกาชาเกมไหนเครียดเท่าเกมนี้เลยว่ะ พังพรอีกร้อยโลสุดท้ายครับแชทไม่มาพอเลยเกมนี้กาชาไม่เปิดตลอดชีวิต ไม่เปิดก็ไม่ต้องเปิดแม่งบอกไม่เปิดไม่ไม่ต้องเปิดนะไม่ต้องเปิดนะ ไอ้เย้ยตาหวานยิ้มแล้ว ตาหวานอวยพรหน่อยดิขอหน่อยกระต่ายโหดอ่ะมีหรือเปล่า กระต่ายไม่มีเอาวัวไปก่อนเฮ้ย มึงเป็นอะไรเนี่ยมึงเป็นอะไรกับพังพรถัง สามทีสี่ หลอกหลอกหลอกปึ๊บ ทีที่ห้า โอ้โหไอตัวเดิมเลยตัววันนั้นเลยโดนภูเขา เวอร์จัด อะไรอ่ะไอตัวนั้นเลยอ่ะไอตัววันนั้นเลย กระต่ายกูอยู่ไหนฮัลโหล น้ำตาไหลจริงไปไหนก็ไปไปปาไปไปไหนก็ไปนะอีกเจ็ดสิบโล ทีเผลอมันก็ไม่ให้ว่ะแชท ทีเผลอมันก็ไม่ให้ว่ะ กระต่ายเยอะกระต่ายกระต่าย โทษครับหยาบไปหน่อยกระต่ายเหมือนกัน อืมเอาตัวนี้ไปเลี้ยงก่อนเย่ได้แล้วกระต่ายเออกระต่ายเอาดีเหอะห้าร้อยโลไม่ออกสักตัวแชท มุมขวามุมขวา <laughs> ดูกาชาไว้ม่วงมาแล้ว กระต่ายไม่ใช่เอางูไปก่อนเอางูไปก่อน
ได้ชิจัดไปตลอดชีวิต
<laughs> ขอบคุณครับ ไอ้เย้ยแชทเกมมึงสุดยอดจริงว่ะ กระต่ายเหอะ ขอตัวหนึ่งดิ ยี่สิบโลสุดท้ายใครจะเติมเปิดบอสก็เติมเด็กกาชา ยืนหน้า warp สีแดงหน่อยเว้ย ยืนหน้า warp สีแดงหน่อย หรือของจริงหรือของจริงโชว์มันเด็กๆมันหน่อย เอาให้เขาเห็นหน่อยว่ากระต่ายมันมีจริงอ่ะมีไหม กระต่ายไม่มีเอาเป็ดไปก่อน ไอ้ เฮ้ยกูจะโกรธใครก่อนดีวะคอนเทนต์มาเนี่ยเนี่ยนี่คอนเทนต์มาคอนเทนต์มา มาทำไม สองร้อยโลแล้วก็ก่อนหน้านี้อีกสามร้อยโลครับไม่ออกสักตัวเลยสุดท้ายครับทุกคน ตัวสุดท้ายสรุปนะครับเอ่อตัวเนี้ย ไอ ดี เนี้ยนะครับห้าร้อยโลไม่ออกสักตัวหนึ่งแล้วก็ที่ผมเปิดเองสี่ร้อยโลไม่ออกสักตัวหนึ่งรวมที่ผมเปิดถ้ารวมที่ผมเปิดเฉพาะผมเปิดนะก็ประมาณหกร้อย เจ็ดร้อยโลแล้วไม่ออกสักตัวหนึ่งมาดูครับ จะจริงไหม จริงครับ ไม่ออกจริง ใครจะเปิดก็เปิดครับบอสเดทเกมเกมนี้ครับใครจะเปิดก็เปิดไปนะครับฝากกดไลค์ฝากกดติดตามด้วยครับเจอกันคลิปหน้า Ghost Soul M ไอ้เหี้ย